ผมสั้นเนาะ เดี๋ยว
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวเลยนะครับเนาะก็ วันนี้ก็เราก็ขี่เรือไปอีกเช่นเคยเลยนะครับ กับเรือของผมลำนี้เลยนะครับเนาะ ซึ่งพาผมลุย ได้ทุกที่เลยนะครับ เรือลำค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะครับเนาะ ครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมและ ให้กำลังใจให้กับผมและครอบครัวเลยนะครับ และเข้ามาอุดหนุนสินค้าของผมนะครับ เป็นสินค้าที่ผมใช้เองนะครับ การันตีว่าใช้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาครับ ตัดแสงดีมาก แล้วก็ ลูกดอกงานหัวพอก7 เซนของผมนี่นะครับ สุดยอดครับผมมุดน้ำดีมากครับผมการันตีเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะขี่เรือไปกันเลยนะครับเนาะ ก็ไปเจอกันอีกทีที่หมายเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมไปกันเลยนะครับผม ทำฉากวิดีโอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ พระเจ้าจอร์จมาทั้ง3ตัวเลย ข้างหลังใหญ่กว่า
โดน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 มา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 โอ้โหโอ้โห พระเจ้าจอร์จ อะไรจะขนาดนี้นี่ โอ้โห ไม่3ตัวเลยอะ เหลือเชื่อเลย โอ้โห เหลือเชื่อเลยครับ เหลือเชื่อนะ โอ้โห โอ้โห3ตัวอยู่ข้างล่างเลย ผมจะยิงไอ้ตัวใหญ่ข้างหลังมันตกใจก่อนไอ้2ตัวเนี้ย จริงๆผมเลือกตัวใหญ่ข้างหลังนะตัวใหญ่ข้างหลังเนี่ย มา3ตัวผมจะเอาตัวใหญ่แต่ มันไอ้ตัวขึ้นจิบมันตกใจก่อน หายากจริงช็อตแบบนี้ สุดยอดนะ ครับผมโอ้ มันมากัน3ตัวเลยครับ ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่เห็นแบบ คือไหลมาเป็นคู่เป็นคู่ครับเนาะมันจะคู่กันแต่อันนี้มันไหลมา3ตัวเลย ถ้าใครเคยเห็นไหลมากกว่านี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ปกติผมจะไม่เห็นมันแบบเป็นคู่เป็นคู่ครับ คือถ้าดูจากในวิดีโอนะครับตัวแรกกับตัวที่2ที่จะขึ้นจิบอะผมไม่ยิงเลยนะ ตัวที่อยู่ข้างล่างโอ้โหตัวนั้นน่ะใหญ่ ตัวนั้นระดับ 4-5 ได้เลยครับ ส่วนตัวที่ผม จริงๆผมจะยิงตัวข้างล่างแหละแต่ว่าพอดีมันมาแล้วมันขึ้นจิบ2ตัวแล้วที่มันเห็นผมมันก็ตกใจปุ๊บ ปุ๊บผมคิดว่าผมจะไม่มีโอกาสได้ยิงแล้วมันก็เลยว่ายไปผมก็เลยยิงสวนไปเลยครับก็ถือว่าบนความโชคดีนะครับเนาะ สุดยอดกับแต้มแรกผมนะครับเดี๋ยวผมก็มัดไว้นะครับเดี๋ยวเราก็รอสักครู่ค่อยลงไปเอาครับผมนั่นเลยนะครับ โอ้โหใหญ่อยู่ครับนี่ ผมว่าน่าจะมีเกือบ3นะครับนี่ ดูครับ น่าจะมีเกือบ3ได้เลยนี่ ผมว่าถ้าผมยิงได้ตัวข้างล่างอย่างนั้นน่าจะใหญ่กว่านี้เลย ตัวข้างล่าง ตัวนี้ผมว่าน่าจะเกือบ3น่าจะเกือบ3ได้เลยตัวนี้ อย่างน้อยก็มี2กว่าตัวนี้ เป็นอย่างน้อยเลยนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ วิดีโออาจจะยาวนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ น้ำมันพันอยู่ ค่อยๆแกะ มา โอเคครับ โค้งข้างบน โอเค เรียบร้อยครับผม ได้ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมยกเลยนะครับผม ยกเลย ผมก็ได้ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะมีประมาณ3ครับตัวนี้ครับน่าจะ3โลได้ เสียดายตัวแรกนะครับ เสียดายตัวที่อยู่ข้างล่างครับ มันมากันทั้งหมด3ตัวเลยครับ เสียดายมาก เข้าต้นคอนเต็มเลยครับ ค่อยแกะเอาแล้วครับได้ตัวแล้วนะครับ น่าจะมี3โลได้นะครับตัวนี้ โอ้โห เจ้าครับสุดยอดครับเดี๋ยวเราค่อยชั่งนะครับเนาะกับแต้มแรกครับมันมาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผมเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ปักลาย ปักลาย ปักลายครับปักลายอยู่ในน้ำ เขียวเลย โอ้โหฟองเต็มเลยครับ เสียดายไม่โดนนะ มันไม่ยอมขึ้นเลยครับ โอ้โหตัวเขียวปีเลยอะ มันอยู่ใต้น้ำอะ เอาใหม่ครับเอาใหม่
โอ้โห <laughs> เสียดายครับ พอดีผมถอดยางอีกหนึ่งเส้นออกด้วยเนาะ ใช้เส้นเดียวเพราะว่า2เส้นรู้สึกว่าจะแรงถีบเยอะไปหน่อย ก็เลยถอดออกแล้วก็ผมก็เห็นลายเขียวๆอยู่ข้างล่างเลยนะครับเนาะ เสียดายมากครับ นิดเดียวครับมันอยู่ลึกด้วยครับผมคำนวณผิดเองครับเป็นความผิดที่ผมเนี่ยแหละ แม่ เกือบได้แต้มที่2แล้วเนาะ <laughs> จะมาใหม่ผมไหมเนาะเดี๋ยวเราลองนั่งดูต่อนะครับว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับ ครับผมก็หลังจากที่เรานั่งไปนะครับเนาะเราก็เจอ2ตัวนะครับ แล้วก็ไม่เจออีกเลยนะครับเนาะ ก็วันนี้คงไม่หมานครับนั่งประมาณชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงให้หลังไม่เจอเลยนะครับ ครับผมก็ <laughs> อยากได้ตัวเพิ่มเนาะแต่ว่ามัน ไม่ได้ครับเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่เจอปลานิลเลยครับผมไม่เจอเลยครับวันนี้ไม่เจอเลย เสียดายอยากเจอปลานิลอยู่นะครับแต่ไม่เจอครับ คลิปนี้ผมก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเรา ไปชั่งปลาบนบกอีกทีนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อยากได้แต้มเพิ่มแต่ไม่ได้ครับเนาะแต่ว่าก็ถือว่าได้ตัวใหญ่คุ้มค่าอยู่ครับ กับ3ตัวเป้งๆนะครับโอ้โหสุดยอด ไปเดี๋ยวลงไปกันเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกที่บนฝั่งเลยครับ ครับผมแล้วก็ผมก็มาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ถือกับว่าไม่เจอตัวเลยนะครับเจอแต่ปลาชะโดนี่แหละครับเนาะ ก็ได้มา1แต้มเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้เลยนะครับ ผมว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ โอ้โห โอ้ ผมว่าน่าจะมีเฉียด3 โลได้นะครับเนาะ โหผมเห็นมา3ตัวเลยครับ ดีนะครับที่เรายิงทันครับผมอัดเข้าต้นคอเต็มเลยนะครับ เสียดายตัวที่2นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองชั่งตรงนี้ดูเลยนะครับ ลองชั่งดูเลยนะครับว่ามัน น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนาะ ผมว่าน่าจะมี อย่างน้อยก็ 2.7 น่ะผมว่านะ แต่ว่าอาจจะสัก3ได้ครับตัวนี้ครับ โอ้โห โอ้โหตัวมันอ้วนครับเกือบ4 กิโลเลยนะครับตัวนี้ 3.9 ครับ โอ้โหผมว่าถ้าอีกตัว ที่อยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมว่าแต่ระดับถึง5ได้เลยครับเพราะว่ามันไหลมา3ตัวเนาะ อีกตัวนึงเนี่ยตัวที่อยู่บน คู่กับตัวเนี้ยตัวนั้นจะเล็กกว่าตัวนี้นิดนึงแต่ไอตัวที่อยู่ข้างล่างนะ <laughs> บิ๊กเลยครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับวันนี้ครับผมว่าตัวเดียวก็เพียงพอกับครอบครัวผมเลยนะครับเนาะสำหรับตัวนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามผลงานของผมและก็ดูคลิปวิดีโอจนจบเลยนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับเนาะก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับคลิปนี้ก็ผมก็จะขอลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเคลียร์เรืออะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ กลับบ้านเอาไปฝากคุณภรรยากันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ